วันนี้ครัวแม่แป๋วนำเสนอเมนูผัดขิงวัตถุดิบ ก็มีไก่ มีหมู ขิง ผักชีใหญ่ มีเห็ดหูหนู มีพริก มีกระเทียม ไปดูวิธีทำกันนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ หมูใส่ไก่ลงไปผัด เราก็ใส่ขิงลงไป ใส่เห็ดหูหนูลงไป สุดท้ายแล้วเราก็จะเติมเต้าเจี้ยว น้ำตาลมะพร้าว ซอสหอย ผงปรุงรส ซอสปรุงรส รสชาติก็จะออกหวานๆ เค็มๆ ชีใหญ่ ไป โอ้ ผัดพริกขิงใส่ไก่ใส่หมู เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า